สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Forex Academy Channel นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่ชื่อว่า Gold Forex Hunter นะครับ Gold Forex Hunter เครื่องมือตัวนี้นะครับ จะเป็นการทำงานด้วยกลยุทธ์การกระจายการเข้าออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น buy limit sell limit buy stop หรือ sell stop นะครับ ซึ่งหมายความว่าออเดอร์ที่เปิดขึ้นมานั้นจะมีการเพิ่ม pending order เพิ่มเติม ซึ่งจะทำให้ออเดอร์ที่ได้มานั้นมีราคาที่ดีกว่าออเดอร์แรกที่เข้านะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นปุ่มสำหรับกด buy ณ ราคาปัจจุบันนะครับ หากนักลงทุนท่านใดมีการวิเคราะห์แล้วว่าตลาดมีโอกาสที่จะทำราคาขึ้นไป ก็สามารถกดปุ่มนี้ แล้วระบบจะทำการ pending order เพิ่มเติมให้ทั้ง buy limit และ buy stop นะครับ ในส่วนนี้นักลงทุนสามารถกำหนดได้ว่า Order Limit และ Order Stop นี้จะเอากี่ออเดอร์ และแต่ละออเดอร์ต้องการความห่างกันที่กี่จุด ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนปุ่มถัดมา ถ้านักลงทุนวิเคราะห์แล้วว่าตลาดมีโอกาสที่จะทำเป็นขาลง ก็สามารถกดปุ่ม sell นี้นะครับ แล้วระบบจะทำการ pending order ให้เพิ่มเติมทั้ง Sell Limit และ Sell Stop นะครับ ส่วนปุ่มถัดมาก็คือปุ่ม close buy นะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่พอใจในกำไรของฝั่ง buy แล้วก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อปิดรวบออเดอร์ทั้งหมดได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็จะเป็นของ close sell ก็คือการปิดออ เดอร์ของฝั่ง sell นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นหน้าต่างการแสดงผลนะครับ ส่วนแรกจะเป็น Profit หรือกำไรทั้งฝั่ง Buy และฝั่ง Sell นะครับ แยกกัน ส่วนต่อมาจะเป็นหน้าต่างการแสดงผลรวมของพอร์ตณปัจจุบันของนักลงทุนแต่ละท่านนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเป็น Balance Credit Equity Margin Free Margin และ Margin Percent นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการแสดงผลในส่วนของ lot size ของแต่ละฝั่งทั้ง Buy และ Sell นะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่กระจายออเดอร์ไว้เยอะแล้วไม่รู้ว่าหลอตที่ออกไปตอนนี้มีจำนวนกี่หลอตก็สามารถมาดูที่หน้าต่างตรงนี้ได้นะครับว่า lot buy ตอนนี้มีอยู่กี่หลอตและ lot sell ตอนนี้มีอยู่กี่หลอตนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ all profit หรือว่าผลรวมกำไรทั้งสองฝั่ง ว่ามีกำไรเท่าไหร่นะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่เปิด buy และ sell พร้อมๆกันหรือในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ก็สามารถมาดู all profit กำไรผลรวมทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับ ต่อมา จะเป็นส่วนของการ stop order นะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใด ที่เข้าออเดอร์ไปแล้วและระบบทำการ pending order ให้แล้ว แล้วราคาทำการทะลุโซน pending นั้นไป ไม่ต้องการที่จะให้ระบบ ออกออเดอร์เพิ่มเติมก็สามารถ กดปุ่ม stop order buy ได้นะครับสำหรับนักลงทุนท่านใด ไม่ต้องการที่จะให้ระบบ ออกออเดอร์ sell เพิ่มเติม ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนปุ่มต่อมาคือปุ่ม ย่อและโชว์หน้าต่าง display การใช้งานของเครื่องมือนะครับ ส่วนปุ่มสุดท้าย ในส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นส่วนของ การ control การทำงานของเครื่องมือนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้หน้าต่าง Display จะแสดงเป็น manual ซึ่งหมายความว่าการเข้าออเดอร์นั้น จะเป็นการเข้าออเดอร์จากมือของนักลงทุนโดยตรงนะครับ ระบบจะไม่ได้ทำการเข้าออเดอร์ให้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูการทำงานของเครื่องมือตัวนี้ใน แบบ automatic กันนะครับ ในส่วนนี้ผมจะแสดงเป็นการ backtest นะครับ ตอนนี้ระบบได้ทำการเข้าออเดอร์เป็นที่เรียบร้อย จะสังเกตได้ว่าเมื่อหลุดราคาโซน pending ไปแล้ว ระบบจะทำการ pending order เพิ่มเติม และเส้นของ TP ก็จะขยับลงมา ตามเส้นออเดอร์ที่ได้ pending ไว้นะครับ ในส่วนนี้การเก็บ TP ของเครื่องมือตัวนี้จะเป็นการเก็บ TP แบบเหรียญดอลลาร์นะครับ จะไม่ใช่การเก็บ TP แบบจุดหรือ pip point นะครับ ในส่วนของ TP นักลงทุนก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าต้องการกี่เหรียญ สามารถกำหนดได้ตามความพึงพอใจเลยครับ ในส่วนของเครื่องมือตัวนี้การกระจาย pending นั้นก็มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าการกระจาย pending แบบออเดอร์เท่าๆกันในทุกออเดอร์ หรือจะเป็นการกระจาย pending แบบ martingale หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการคูณหลอตระบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปสอนการใช้งานเชิงลึกนะครับ สำหรับการใช้งานเครื่องมือของ Gold Forex Hunter นะครับ เบื้องต้นจะมีการใช้งานแต่เพียงเท่านี้ แต่หากนักลงทุนท่านใดต้องการที่อยากเรียนรู้เทคนิคขั้น Advanced ของเครื่องมือตัวนี้ หรือเครื่องมือตัวอื่นที่มีอยู่ในสถาบันของเรานะครับ สามารถกดติดตามช่อง YouTube Gold Forex Academy Channel ของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วเราจะทำคลิปออกมาแบ่งปันเทคนิคการเทรดดีๆ ความรู้ดีๆ และเครื่องมือดีๆ ให้กับนักลงทุนได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ